สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปเกี่ยวข้าวนาสาวเดี่ยวพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นเนาะนี่ นาเพิ่นไกลแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย สาวเดี่ยวนี่ย่างก่อนแล้วเนาะ นาเพิ่นไกลกว่าหมู่เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ซื้อขนมไปฝากลูกสาวเพิ่น
<laughs>
ลูกในอนาคตเด้ซะ
มีหมากมีเมียนกิน
สาวอุ้ยเพิ่นย่างนำหลังหมู่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ดำปื้อๆ บ่ <laughs> ป้า กองข้าวคือใหญ่แท้นะ ไปลักจูดนะ
ลักเอาไปใส่ ลักเอาไปใส่นาเฮาแล้วไปจูด
ไปลักจูดพี่น้อง ปากเสียแล้ววะแล้วเนาะ
นะเจ้าเราเกี่ยวข้าว
สาวเดี่ยวนาไกลอย่าเอาไปเฮ็ดลูกไผ่เด้อพี่น้องเอ้ย
ส่ำกันเลยกับนาสาวอุ้ย
ส่ำกันบ่ อุ้ย อายแตกปุกเลย ย่าง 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 เออ เขาเจ้าบ่ได้ปั่นเนาะ ข้าวแถวนี้เนาะ
เขายังบ่ได้ปั่น
ถ้าแล้วบ่ท่งจังปั่นอีหลีเนาะ เฮ้ย เมื่อย เฮาก็ได้เคิ่งเคิ่งแล้วบ่นี่
ยัง
เกือบฮอดสวรรค์พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ย่างนี่ เคิ่งหนึ่งของสวรรค์บ่จัก
ลดความอ้วน
โอ้ กองข้าวเขาเจ้าพี่น้อง
โอ้ กองข้าวยังมี
หลักร้อยหลักพันพุ้นละเนาะ
เนี่ยกองข้าวมันดอก หลายแต่เพียง เขาเกี่ยวจมดินเลยนะ กองข้าว ข้าวบ่ได้หลายอย่างมัน ไปขี้โม้เอาตามหลังมา ข้าว 200 มันบ่เสียบลงรถ กองเฟืองหาสวย เขามาบอก เอ้ย แม่เขามาอยู่นะ กองเฟืองมันใหญ่ หน้าบ้านบ้านกระด้งแล้ว
เพิ่นได้อยู่แล้วปีนี้ว่าเขาคนใหม่
บ่
เขางามงามนะ บ่มันปลูกให้ค่ะ
คนบ่มีลูกมีผัวเฮ็ดนาผัดข้าวงามเนาะ
คนงามเฮ็ด
นาแม่ฮ้างบ่ แม่นแม่ฮ้างแล้วเนาะ แม่ฮ้างบ่
นาแม่ขมา
นาแม่ขมา เอ้ย โกยเมื่อยเป็นหวัด เจ็บคอพี่น้อง
เดี๋ยวมาบ่ปลูกมันเป็นหม่ำเด้ คนไทย
งามบ่
กอหนึ่งกอ กอหนึ่งหาสองกำ
บ่ ฮะ เฮาบ่ซื้อข้าวแล้วปีนี้ซะ มาหาขอกินบ่อนภูเขาหลายนี่แล้ว ย่างไวๆ อุ้ย สะอุ้ยขาสั่นย่างนำหลังหมู่ เอา ย่างนำหลังหมู่ เพิ่นใส่ผ้าปิดปากได้ เพิ่นบ่ มันน่ะบ่ ใจเพิ่นจะขาดบ่ ในเฮือนเฮาหลายนะ เป็นแก๊สผู้ ผ้าปิดปาก ใส่เพชรเพียง <laughs> สีอะไรก็มีได้ มีทุกสี มีสีขาว สีไข่ สีบัว สีดำ สีทะเล เอาสีหยัง บุ้ย เอาสีชมพู <laughs> มีรถมา มีรถมา เฮาจงหลีก เป็นหวัด มันจะฮอดอาทิตย์แต่ยังบ่เซาอยู่ ก็สิบ่เซานะ มื้อน่ะก็ไปบุญเนาะ
ได้ขี่รถไถไปเลยเนาะ
จังเลย เพิ่นไปนำไผ เพิ่นว่าอัดกันสามคนได้ จักอัดนำบักโบ้บ่ บ่ฮู้นำเขาคือกัน ทีแรกว่าสิบ่ได้ไปนะ มันบ่ได้ยินเสียงตู้เด้ บ่ เออ แม่นแล้ว มันลงทางนั้นเนาะ คนสี่คนถือติบข้าวน้อยติบหนึ่ง เถียงไผอัน เถียงพ่อใหม่ เออ เอ้า บัดลง อันนี้หมากบวบนี่คือแกงหน่อไม้ เอาเงินกระหนบเอาได้ เออ ทางไปป่าช้านะ ทางไปนาอันนี้ สะอุยไปซอยสะเดี่ยวจักมื้อละดิอุย สองมื้อนี้บ่ ซอยให้ยังบ่ ผู้เจ้ามาแต่ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างจั่งซั่นแหละ บ่ได้สวนในมื้อน่ะฮะ เกี่ยวคือกันในนากับมื้อนี้ค่ะ ขี้ร้ายแต่ว่าเม็ดมันตึงหั้นเด้ แบบมันห่างหั้นนะ ข้าวบักแพมไปหยอดหั้นแหละ อากูย เฮิกเคิ่งแล้วนี่ค่ะ ยังบ่ได้เคิ่งอยู่ โอ้ เจ้า
ที่รถไฟมาเลยค่ะ
มันบ่ขี่ซาเล้งเข้ามาเนาะ สี่คนนี่บ่ได้ซาเล้งนี่ฮะ
จ้าผู้ใดน้ำหนักหลายผู้หญิงก็เสียสละเนาะ
ย่างบ่ รถก็รถกูบ่
น้ำหนักเอาบริวาร
ยังไงกูอยากอีก
เออ ยังให้กูย่างอีก ป้าทางกับไปสบายอยู่ใดเนี่ย
เออยังแชทบอกโต
ฉันบอกมาเห็นยัง
แชทบอกว่าเอาเข่าออกมาเลย
เอาคือว่าเอา พากันย่างสี่คนพี่น้อง ป้าโทเดิน อันนี้อะไร ป้าผลมาหน้าลายบ้านนี้เนาะผาบ้านกันนะ เฮ็ดลายกระบอกบ่อยากกุ้มมันปันไดได้ พุยแพงซุมื้อ พุยตะกี้มีแต่สอบ500-600-700เนาะ ซุมื้อนี่900,000จะสิเข้า ล้านคือสิเข้า2,000ปะตุ๊
ไม่อยากทราบว่าคน
บ่อนเพิ่นเรียกงัวนี่สบายปล่อยไว้โลด คันอยู่มาหน้าหายะดกอยู่นะ
หน้าห้องว่าข้างหน้าดงก็จะ ไม่จักน้ำประดง เขาไม่พูดต้องคือน้ำประดงกับหน้าห้องเลย
บ่เคยย่างไกลจักเถื่อก็สิมีมื้อนี้แหละเป็นมื้อทบิดมื้อแรก <laughs> ย่างไกลอะไร กายฮอดนาสะเพนเนาะ นาสาวสวรรค์อะไรพี่น้องนาเราอยู่ทางนี้แหละ ก็บ่เคยไปนาเราจักเถื่อ <laughs> เห็นแต่ในคลิป ก็กายนาเราไปอีกผู้ ป๊าปะ เฮาก็ฮอดนายูทูบเบอร์เนาะพี่น้อง เฮาก็ฮอดนายูทูบเบอร์ป๊อทูไกลเอ้ยนาสะเพนกะ แล้วอ้อมเสาบ่เนาะอีกเนาะ โอ้ย หน้าเรากับบ่ได้หลายเนาะเข่าเราได้หลาย หลายบ่หน้าเรา มีบ่ โอ้
ลงภูเขา
โอ้ หน้าเราก็ลายอยู่ซะเนาะ งัวแล้วบ่นี่ บ่คักอลีนาเราก็ได้ เออ นี่ได้เถียงอ่ะ เฮาก็เห็นใกล้ๆ พี่น้อง มีแต่เห็นไก่แต่ละเทื่อ ป้อย่างจนเศร้า ย่างจนเศร้าโวกโวก ย่าง เฮาก็ครึ่งทางเนาะพี่น้อง ยังอีกครึ่งทาง ผู้ที่ย่าง ผู้ที่เพลกินข้าวเพลเลยเฮา
ฮอดแล้ว บ้านมันมีลูกกระตูแล้วเขาเพิ่นละอ้อยแล้วก็ย่างไปอีก เคยใช้อะไรอ้อยค่ะ
ไกลบ่ไรอ้อยแก ไกลแค่ไหนเนาะ อุ้ย เฮามาเอาเทาค่ะ ปีกายนี่
เบา
ไกลอีหลีได้พี่น้องเอ้ย ย่างจนมีแข้งใหญ่ <laughs> สะอุยจนเข่าติบเข่าจะว่าแห้งบ่ได้จักอย่าง
ทำให้ แล้วก็เข้ายอด
ฮอดเลยพี่น้อง ไกลอีหลีเนาะ นี่นาเพิ่น ข้าวร้อยได้นี่
ข้าวร้อยของเขาเป็นไงนะ
ข้าวร้อยข้าวพันได้พี่น้องเอ้ย ปีนี้ หมู่บ่ได้ข้าวเพิ่นได้ข้าวได้ปีนี้
คนงามเฮ็ด
คนงามเฮ็ดเพิ่น คนบ่มีลูกมีผัวเฮ็ดข้าวงามติเนาะ
เฮาแล้วลูกเรา
คนบ่มีลูกบ่มีผัว
เฮาเกิดในใจ เกิดในโคกน้ำเกลี้ยง
เกิดในกกตาล
น้ำตาลก็มี
ต้นตาลเพิ่นเองนะ
ป้อ เผื่อสิย่างมาฮอดก็แม่นของง่ายๆ ไกลขนาด
พี่น้อยยามใดก็แนมเบิ่ง
คิดฮอดต้นตาลบ่
พี่น้อยยามใดก็แนมเบิ่ง
จนจ่อยเบิดเนาะ คิดฮอด
โอ๊ย เอาสิฆ่าไก่แล้วแหละกิน
ก็สิลงไปเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ